Okay guys, before we are going to the video, I would like to say thank you so much to my international fans. Alright. So in this video, we already have the subtitle. And I hope you enjoy my video. Let's see.
สวัสดีครับ วันนี้ผมกรีนทีซินวอชั่นมาถ่ายเบื้องหลังให้กับคุณคนตาตี๋ครับ ไหนเบรกไปเลยครับ
สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
กรีนทีซินครับ
อ๋อช่องไม่ได้ล่มไปแล้วเหรอครับ ช่องไม่ได้ล่มไปแล้วเหรอครับ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดอย่างนี้เศร้าใจครับเนี่ย
อันนี้ต้องเว้นระยะห่างใช่ไหมในการพูดอ๋อต้องเว้นระยะห่าง
ใช่ไหมห่างแล้วครับ ใครมึงก็เข้ามาสิ ยังอีกทำตัวลงเถอะใกล้ไป ประมาณนี้แหละ
มันเล่นกัน เฮ้ยคุณเรียกผมแล้วคุณต้องถามผมดิ
แล้วคุณเป็นใครอะครับ
อ๋อผมมาถ่ายงานครับคุณเป็นใคร
อ๋อ ผมก็กรีนนะครับ
มาดีกว่าต่อกันดีกว่าครับต่อกันดีกว่ามาคุณไม่ครับไม่เข้าเลยครับ
ก็ได้ครับ
มา
ก็เป็น
มึงเข้าไป
เรื่องงานยังดีมากครับพี่ได้ทุกงานของเขาครับ
ไอ้เบื้องหลังเอาสคริปต์
ก็เดี๋ยวเป็นไงไปดูข้างหลังกันดีกว่า
คุณบอกดิไอ้เบื้องหลัง สำหรับใครที่งงนะฮะว่าอันนี้คืออะไรฮะอันนี้คือรายการ What the Rock ครับทุกคนวันนี้นะฮะผมมาถ่ายเกี่ยวกับ นั่นแหละครับทุกคนคลิปที่ทุกคนเห็นฮะเดี๋ยวเราจะ suggest ไว้ให้
คลิปอะไรวะ
เฮ้ย ก็นะครับทุกคนคลิปนี้ก็คือจะเป็นเบื้องหลังนะฮะซึ่งตัวผมนั้นก็มาถ่ายนะฮะก็เลยจะให้ 3sin Production นะฮะวันนี้มาเดินดำเนินรายการเองนะฮะถ้ามันถ่ายดีไม่ดีก็ด่าแม่งเลยนะทุกคนอย่าลืมไป unsub ช่อง 3sin Production ด้วยนะครับ ไปถ่ายกันได้ไอ้สัตว์
แต่กล่องสะดุดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะลองชวนก่อนเดินออกมา3 2 1เดินออกมา ปึ๊บ หยิบโทรศัพท์โทร ตูดตูดตูด
มันทำที่อะไรวะ เชี่ย
ประมาณนี้
ไม่บอกให้แล้วแล้วดูคำมันจะไม่เหมือนกันเลย คลิปสด
นี่ก็ดูเอลบอกเมินนะครับถ่าย
จึ๊บ
ดูตากล้องครับ
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
ตากล้องเราก็ถ่าย
โอเค
สุขาถ่าย ไม่แปลกเหรอวะ
3
เชี่ยภาษาฝรั่งเศส
เข้าไปเลยกล่องเข้ากลับเลยเข้าไปเลย
สวัสดีครับ ผมน้องฟิล์มจากช่องน้องฟิล์มนะครับ
คุณธนพัฒน์กังใจ คุณมีความรู้สึกไงเกี่ยวกับงานนี้ครับ
ผมชอบกินไก่ย่างผมชอบกินไก่ย่าง
คุณต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมในงานนี้ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้อยากมีไก่ย่างอร่อยอร่อย
วันนี้เรามาเป็นบอดี้การ์ดให้ท่านสุลต่านในช่องคนตาตี่นะครับผม เราไปดูครับว่าท่านสุลต่านทำอะไรกันอยู่นะครับผม
ไทยครับ เรื่องเสื้อ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย เสื้อตัวไหนครับไอ้เหี้ยลืมไป
มึงเล่นอะไรกันวะ
เฮ้ย รอดูได้ เดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์พี่ที่นักแสดงครับไปครับ พี่ครับขอสัมภาษณ์ พี่ครับว่างไหมครับ
อุ้ย บองชูชูวันเด
ภาษาไทยครับ ทางนี้แอร์ยัง
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ พี่ว่างไหมครับ
อ๋อพอดีผมไม่ว่างครับผมไปนัดผมต้องไปก่อนนะครับ
บ้านนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาตัวไหมครับเนี่ย
พอดีผมไปก่อนนะ
เอ้ยบ้านนี้ก่อน
เฮ้ยครับครับเฮ้ยของกู
เอา
โอ้ดี ครับครับมีอะไรครับ
จะคุยเรื่องเสื้อผ้าครับ
อ๋อครับ
เสื้อนี้ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็นคู่แข่งของแจ๊สเปล่า
แจ๊สเปล่า
ใช่ฮะ
ชื่อว่าอะไรครับ
แจ๊สตูแจ๊ส ครับ
แล้วกระโปรงครับเนี่ยโห
กระโปรงโอ้ยคู่แข่งของปาดา
ปาดา
รู้จักช่องน้องฟิล์มไหมครับ
ไปดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาก่อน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 
นี่คือคู่แข่งของปาดา
ปาดาชื่อว่าอะไรครับ
ปาตูน่า
กลิ่นลอยมาเลย
แน่นอนครับไม่ค่อยได้ซัก
รองเท้าเนี่ย
ไม่ถามราคา
อุ้ยลืมถาม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับใจเย็นสิฟันสุดเลยครับ
เกลือค่ะ
เกลืออย่างเดียวไม่พอนะครับต้องสมุนไพรด้วย
สมุนไพรด้วย
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายครับ
ผม เชี่ยวเท้ากู
มีบริการบริการบริการ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไปไหนกันต่อครับ
ไปสวนหลวงครับไปถ่ายคลิปกับคุณโอเปกต่อครับ
ชูวังเต้ เชื่อเชื่อเชื่อ
ช่วยเด้อ
ช่วยเชื่อคือ
คิเมโนโตนิโกริระ
君の虜になってしまえばきっと
อะไรครับเนี่ย เฮ้ย นี่ครับสวัสดีครับข้างหลังเราก็ กำลังถ่ายคลิปกันอยู่เลยครับสุลต่านครับมาถึงเมือง Nakhonnayok เลยครับดีใจมากๆเลย
รออะไรอะ
รออะไรอะไม่ไหว
ดีใจมากครับเจอคนดังระดับโลก
ดีใจ โอ้โห
ในที่แบบนี้ สวัสดีครับผมนี่ครับดูครับ
ท่านสุลต่านครับทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
นี่ครับไม่รู้เหมือนกันว่า ท่านสุลต่านหรือว่า อะไร
อะไรครับเนี่ย คุณปินครับคุณคิดว่าทำไมอยู่ดีข้างสุลต่านถึงมาประเทศ Nakhonnayok ครับเนี่ย
ผมก็คิดว่าประเทศนครนายกเนี่ยนะเป็นจุดเด่นเลย เรียกได้ว่าเป็น1 ใน 7มหัศจรรย์ของโลกนะ
มหัศจรรย์เลย
อยู่ที่ประเทศเราครับ
ภูมิใจมากๆครับ
ไม่เชื่อเดี๋ยวท่านสุลต่านภูมิใจมากที่ได้มาที่นี่ครับก็เราไม่สามารถเข้าใกล้ท่านสุลต่านได้นะครับผม
ครับท่านห่างชั้นของเราเกินไปครับผม
ใช่ครับผมคนละชั้นครับ นี่ครับก็ท่านสุลต่าน กำลังชิมน้ำที่ประเทศของเรานะครับผมต้องขอบคุณท่านมากที่ ลดระดับชั้นของเขาลงมากินน้ำที่ประเทศเรานะครับผม
ดีจริงๆเฮ้ยท่านจะไปแล้วต้องไปตามชีวิตเขา
เดี๋ยวไปตามติดชีวิตเขาดีกว่าครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปวันนี้นะครับถามว่าทำไมมันมีแค่นี้เหรอครับ
คุณปินครับคุณคิดว่า
นั่นแหละครับด่ามเลยครับทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเป็นคลิปเบื้องหลังของคลิปสุลต่านนะฮะที่พวกผมไปเป็นบอดี้การ์ดกันนะครับซึ่งพวกเราก็พยายามเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันฮะแบบว่าเบื้องหลังเราถ่ายกันยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องคนตาตี๋ด้วยนะทุกคนให้ยอด Subscribe เนี่ยมันพุ่งอย่างนี้เลยครับ ก็นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนแล้วเจอกัน